พวกท่านเนี่ยเขาเรียกว่าพลังทางสังคมจำไว้นะ
ทำอะไรก็อย่าทำเพื่ อถ่ายภาพทำเพื่อออกงานแล้วก็จบ
ท่านเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
เนี่ยประเทศไทยชอบเป็นแบบนี้
จะสาขาวิชาไหนก็แล้วแต่จะมีภูมิปัญญาด้านไหนก็แล้วแต่เขาเรียกว่าเป็นสหวิทยาการมีความหลากหลายในเรื่องขององค์ความรู้
วันนี้นายกสั่งจัดตลาดตลาดต่างๆจัดงานแสดงสินค้าอะไรแล้วแต่ ไม่ใช่จัดให้ผมดูผมไม่อยากรู้ จัดให้คนเขาดูจัดให้ matching ให้คนประกอบการกับผู้ผลิตเข้ามาตลาดเข้ามา
มาจากที่ไหนเขาก็เรียกว่าเป็นองค์ความรู้เป็นภูมิปัญญาของถิ่นนั้นๆเป็นภูมิปัญญาอย่างเดียวเป็นพลังไหม
ไอ้ SME มาธนาคารมาได้เจอแล้วทีก็ทำให้เด็กๆนั่นจัดงานต้องเป็นแบบนั้น
มันก็อยู่เฉยๆใช่ไหม
นะ อย่าจัดให้ผู้ชายดูแล้วก็
เนี่ยผมเห็นท่านมานั่งตรงนี้แสดงว่าท่านไม่เฉยแล้วพลังงานเริ่มออกฤทธิ์ละพลังทางสังคมที่ดีมาจากภูมิปัญญาที่ดีถูกต้อง
มันไม่ได้หรอก นะ เข้าใจนะเข้าใจกันนะ พูดเยอะแล้ว เดี๋ยวได้พูดบ่อย
ไม่เบียดเบียนใคร
เวียนหัวเลยพูดทั้งวัน
มีประโยชน์อยู่เฉยๆไร้ค่าภูมิปัญญานั้นจะต้องมีความห่วงใยมีเจตนาที่ดีด้วยจิตที่มีกรุณาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันในการที่จะนำเสนอภูมิปัญญาของตัวเองให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมให้ได้
ขอให้ทำอย่างที่ผมพูดสัก 10% ก็พอแล้วเจริญแล้วบ้านนี้นะพูดเยอะตาย นะฝากไว้อันหนึ่งตื่นเช้ามา ยังไม่ต้องมองตัวเอง มองตัวเองใส่กระจก ผู้ชายก็ใส่เสื้อผ้าดูชุดเรียบร้อยก็พอแล้ว
อันนี้เรียกว่า พลังทางสังคม
นะไม่ต้องแต่งหน้าจนนวลทาครีมเทอมก่อนออกบ้านไม่ต้องอะ คิดว่าจะทำอะไรเรียนหนังสือวันนี้ได้อะไรมาอยากได้อะไรวันนี้เรียนหนังสือตั้งตัวเองไว้ถ้าทำงานก็มองไปข้างหน้าว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรให้เพื่อคนอื่นข้าราชการ จะทำให้กับประเทศชาติบ้านเมืองนั่นแหละคือความภาคภูมิใจของท่าน ถ้าคิดแต่ตัวเองเนี่ยมันก็ได้แค่ตรงนี้ถ้ามองไม่พ้นเท้าตัวเองมันก็ได้ตรงเท้าตัวเองนี่แหละ มันคิดอะไรไม่ออกครับเพราะตัวเองจะต้องไปเกี่ยวข้องหมดจะได้อะไรไหมจากตรงนี้ไหม คิดไปข้างหน้ามองไปไกลมองหาคนยากจนให้ได้ข้างล่าง จะทำไงกับเขานะสามอย่างประเทศไทยเดินหน้าไปได้หนึ่งติดกับดักรายได้ปานกลางด้วยเทคโนโลยีด้วยทรัพยากรมนุษย์ไปหามา สองด้วยอะไรประเทศไทยวันนี้สังคมผู้สูงอายุมากขึ้นคนแก่มากขึ้นเริ่มแก่มากขึ้น งบในการดูแลเรื่องสาธารณูอะไรสาธารณสุขมากขึ้น นะจะทำยังไง เงินที่จะต้องใช้จ่ายการลงทุนมันก็ลดลงหมดการศึกษาก็ใช้ไอ้นี่ก็ใช้รายได้ไม่เพิ่มข้อหนึ่งไม่เพิ่มข้อสองจะไปทำได้ไหมนั่นแหละปัญหาของเรา แล้วเราก็ถอยหลังไปเรื่อยถ้ามันยังประชานิยมเยอะๆกันอยู่แบบนั้นไม่ได้ สามเรื่องอะไร ทรัพยากรมันน้อยลงทุกวัน ป่าน้อยน้ำน้อยดินน้อย นะทุกอย่างมันแย่ไปหมดอะ ถ้าสามอย่างแก้ไม่ได้ก็ไปไหนไม่ได้ เอาตัวไม่รอดประเทศไทยนะและข้อสำคัญคือตัวของตัวเองต้องปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเองนะครับก็วันนี้ก็รบกวนเวลามาพอสมควรอยากพูดอะอยากพูดให้เด็กๆฟังไม่รู้ฟังทันหรือเปล่า นะเข้าใจหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ฝากพวกเราด้วยนะขอขอบคุณนะครับโครงการจัดนิทรรศการสื่อสารคดีเฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าพระราชินีนาถซึ่งจัดโดยสำนักนายกนะครับท่านรัฐมนตรีสุพรรณแล้วก็ช่วยกันแล้วก็คณะ อะไรคู่สมรสนะคู่สมรส นะเตรียมตัวแล้วเตรียมตัวไปถามจะปรับรัฐมนตรีหรือยังไหนผมไปแล้ว ไอ้ที่พูดนะไม่สนใจหรอกเชื่อเถอะ นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือนะทำให้ต่อเนื่องแล้วก็มีการมีวิทยากรเพิ่มเติมไหมนะครับมากกว่านี้นะแล้วทำให้สื่อให้เรามีสาระมีเป็นประโยชน์แล้วรู้ต้องรู้จริง อย่ารู้แบบเผินผิวเผินรู้ให้มันรู้จริง รู้แบบเป็ดก็ยังดีเป็ดมันรู้ว่ายน้ำก็เป็นใช่ไหม บินก็ได้ใช่ไหมแต่มันบินเตี้ยๆว่ายน้ำก็ไม่จมน้ำ ก็ดีกว่าไม่เป็นอะไรเลยแล้ว ตกน้ำก็จมน้ำ ไม่ใช่รู้แบบเป็ดไปก่อนแล้วเดี๋ยวก็รู้แบบเป็ดขยันแบบไก่ใช่ไหม แล้วค่อยเป็นมนุษย์มนุษย์เนี่ยมันคิดเยอะ นะเพราะฉะนั้นต้องคิดมากๆอย่าคิดง่ายๆสบายๆไม่เอานะวันนี้ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อประเทศอันเป็นที่รักยิ่งของเราเพื่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และก็ประชาชน ของเรานะพวกเราไม่ได้มุ่งหวังอะไรที่บอกพ่อๆด้วยนะ บอกพ่อด้วยช่วยกันหน่อยนะ เราน่าจะดีขึ้นนะถ้ายังไม่ดื้อกันนะก็นะ โอเคนะมีใครสงสัยจะถามอะไรไหมลูก ถามไหม เดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อน นะวันศุกร์ก็ได้ข่าวเปิดปิดทีวีหนีไปเยอะนะเดี๋ยว ระวัง วันไหนก็สอบจะสอบ อุตส่าห์พูดแทบตายปิดทีวีหนีได้ไง นะมีสาระฟังให้ดีนะไอ้ไม่สาระไม่มีสาระฟังอยู่นะ ดูจนตาจะแฉะแม่ป้าแยมป้าแยมตายยาง ฮัลโหล เอาละมันอินอย่าอินมากนักแล้วกันมันละครละครคือละครบันเทิง นะมีสาระบ้างพอควร นะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องที่อะไรอิจฉากันโกรธกันเกลียดกันนะเรื่องความรักความใคร่แล้วก็ว่าไปลุงไม่ได้ไปต่อต้าน แต่ต้องดูเป็นสาระนะ ป้าแยมยังหนีลุงไปแล้วเลย สู้วันศุกร์ลุงไม่ได้ตายไปแล้วหนีไปก่อน เรื่องอื่นมาแทนนะ โอเคนะขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณคู่สมรสอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอให้การทำงานนี้เป็นผลสำเร็จแล้วก็เป็นอะไรล่ะ เป็นอะไรอ่ะคือไม่ได้พูดที่เขาเขียนเนี่ยก็เลยงงหน่อย คือให้เป็นสิริมงคลกับทุกคนที่ร่วมกันทำงานนะสิ่งที่พระองค์ทำนั้นก็คือ พระบารมีท่านแผ่ไพศาลมาถึงทุกคนใครทำดีก็ได้ดีใครไม่ทำท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะฉะนั้นแต่มันทำแล้วเกิดประโยชน์คนอื่นก็โอเคละอย่างน้อยเกิดคนอื่นเกิดกับตัวเราพอแล้วนะ